แล้วก็ เป็นภาษาที่เขาถนัดอยู่ด้วยแล้วก็แนวเพลงของเพลงช้าลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนกับเอมจะถนัดอยู่พอสมควร แล้วก็ภูมิเหมือนเคมีลงกันนะ เพลงของคู่นี้ค่อนข้างลงตัวกันอยู่ฮะ เสียงผสมผสานก็ มี original เป็นต้นฉบับอยู่แล้วซึ่งยังไงก็ต้องร้องแบบนั้น น่าจะน่าจะมีน่าจะน่าจะเห็นว่าเพลงนี้ค่อนข้างดีอยู่นะ
จริงๆวันนี้ได้ยินว่าเขาเหมือนเติมลูกลูกเอื้อนบางอย่างที่เป็นตัวเขาเข้าไปด้วยเพราะอันเนี้ยคือพอเขาเริ่มรับเหมือนกับว่าเขาชัดเจนเรื่องเรื่องเมโลดี้ของเขาแล้วเนี่ยสองคนที่สามารถเติมอะไรต่อไปได้อีกด้วย
ใช่ เขาเริ่มใส่ เริ่ม
ก็คือหมายถึงว่ามีเสียงโหนเสียงห้อยอะไรมา
ใช
เขาเขาจะมีอะ
นิดๆ
่
ไรของ
หน่อย
ที่เป็นสไตล์ของเขาเองอะค่ะ
เขาแล้ว ฮะซึ่งอันนี้เราถือว่าเป็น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 การ create อะไรบางอย่างในส่วนตัวของเขาทีนี้เดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะดู
ๆอืม
ว่าจากที่เป็นต้นฉบับที่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยแล้ว create อะไรลงไปอีกเนี่ยเอารอดไหม
อืม
เหมือน improvisation เข้ามาแล้วมันเอารอดหรือเปล่าถ้าไม่รอดถ้ายืนยันจะทำก็พรุ่งนี้ต้องซ้อมกันหนัก
อืม
ถ้าโอเคจะกลับมาหาเดิมไหมหรือยังไงก็เป็นอีกทีก็ต้องดู
อืม แต่วันนั้นเห็นอันหนึ่งที่พอเขาร้องกันเนี่ยคือมันเพราะหลับตาเนี่ยเออมันก็ฟังพอพอลืมตามาปั๊บจะเห็นทุกอย่างเนี่ยแววตามจะแข็งแข็งหน่อยๆไม่รู้เป็นไม่
ใช่
เป็นหรือเปล่า
ก็ คือตอนแรกเนี่ยของตอนให้เขาลอง improvise เพลงดูเนี่ย ภูมิก็ตอนแรกนึกว่าแบบเออภูมิมันจะน่าตีความอะไรได้ แต่ว่าพอให้มันเล่นลองลง acting ก็จะมีทางของ อ่าเล่นประดิษฐ์อยู่
อ่า
อ่าเขาก็ยังจะมีแบบ
หลวงประดิษฐ์ชำนาญไพเราะ
คือแบบเราอ่าหลวงหลวงประดิษฐ์มาเลยเออขอโทษค่ะไม่เกี่ยวกับท่าน <laughs> เราเราจะพูดกันอยู่อย่างนี้เนอะพ่อเจ้าเนาะแต่ว่าคือเขาก็จะเป็น เหมือนเหมือนเหมือนพอเล่นแล้วท่ามาก่อนเนี่ยค่ะคือผมคิดว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอ่อแต่ว่าพอพอพอสุดท้ายแล้วพอได้ทำ improvise ก็เป็นเด็กฉลาดอะค่ะ ทั้ง ทั้งคู่ ฉลาดมุกเขาเป็นคนพื้นฐานการแสดงดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ้ยโทษโทษพูดใหม่หน้า
เอมเอม
เอม
เหมือนกันน้องเอมน้องเอมใช่น้องเอมเป็นคนที่พื้นฐานการแสดงดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ภูมิเป็นเด็กฉลาดอยู่แล้วปรับนิดเดียวก็ก็เข้าใจแล้วคือจริงๆภูมิเขา
ใช่
พื้นฐานเวลาถ้าเขาสื่อสารนะพื้นฐานดีอยู่แล้วแค่พอมาลง acting ปรับนิดปรับหน่อยก็เข้าที่
แต่เนี้ยเดี๋ยวต้องดูหน่อยเรื่องภายในเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเพลงเนี้ยบางทีมันไม่ต้องใช้ร่างกายหรืออะไรมากแค่
ใช่ใช่ใช่
บอกว่ามันคืออะไรอะ my first love อะไรเงี้ยมันมันต้องบอกให้เห็นว่าเธอคือรักแรกของฉันเลยนะนู่นนี่ต่างๆนานาอะไรเดี๋ยวต้องดูซิว่าเขาทำได้ไงเพราะฉะนั้นเอออันนี้มันก็เป็นเอ่อลีลาของมันก็เป็น
ฉันรักเธอขนาดไหน ค่ะ
blocking เหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็น blocking ค่ะ
แล้วเป็นไงครับคู่นี้
เพลงนี้ blocking เป็นหลัก
ก็
ที่จะติดแรกๆที่เป็นห่วงคือเรื่องของกายภาพมากกว่าเพราะว่าเอมเป็นสาวเท่
ใช่เดินขากลางเชียว
แล้ว ใช่เราจะดูเราจะดูเหมือนจะดูเหมือนผู้ชายไม่ได้ให้ความรักมากกว่าเอมดูเหมือนเอมจะให้ความรักผู้ชายซะมากกว่า
ผู้ชายก็ดูแบบว่า เอ๊ะ <laughs> ฉันจะกลับเพศกันหรือเปล่า
แล้ว แล้วบวกที่เอ็มต้องใส่ส้นสูง ภูมิก็จะดูเตี้ยลง
อืม
ฉันบางบาง position มันจะทำให้เหมือน เอมจะสิงร่างภูมิ <laughs> ฉันต้องมีการ
อุ้ย
มีการซักซ้อมในเรื่องเรื่องการจะเพราะว่าเป็นเพลงที่ต้องใกล้ชิดกันนะครับดังนั้นการจะเปลี่ยนมือจับไมค์อะไรเงี้ยมันต้องซ้อมกันก่อนดีๆไม่งั้นเดี๋ยวจะเอามือนี้ฉันถือไมค์อยู่มือนี้ แขนจะไขว้กันไปหมด
อันนี้ก็ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ดีแล้วครับหรือแค่ทำให้มัน
ผ่อนแล้วผ่อนออกแล้ว
เหมือน sync กันดีขึ้น การซ้อมของเขาอะ
อ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาอันนี้เร็วๆอันอันที่เขาจับคู่กันเองพูดถึงภูมิไปแล้วเมื่อกี้ก็ภูมิกับน้ำเลยในแฟนจ๋าเป็นยังไง เพราะภูมิไม่มีปัญหาเรื่องการร้อง
จริงๆแฟนจ๋านี่ก็โอเคนะคะอาจารย์วันนี้เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนเขาคล่องตัวขึ้นนะคะจาก ภูมิเนี่ยไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าคล่องอยู่แล้วคือพอได้เพลงมาปุ๊บก็แค่เหมือนจะต้องเติมอะไรลงไปให้ให้มันครบถ้วนมากขึ้นส่วนน้ำนี่ก็วันนี้ที่ได้ยินที่เขาร้องตรงอะไรนะอ้ายอะไรพยายามจะทำ feel ให้มันแบบมีแบบจริตมากขึ้นในเพลงของตัวเอง
ใช่เพราะมันดูดูในภาษาต่างๆแล้วดูทื่อไปหน่อยขี้ตั๋วตะละล่าอะไรเงี้ยมันมันจะหายหาย
ใช่ ใช่ใช่มันดูชื่อไปใช่ใช่
feel นี้ไปแล้ว
อันนี้ไป
ซ้อมในห้องน้ำอะค่ะเขาจะร้องแข็ง
เออ
ไอ้แบบเต็มไปหมดนะคะ
ใช่ คือขาด
ใช่ใช่น่า
ไอ
ขาด feel
กลัว
เพลงมันจะ
ขาด
ไอ
น่ากลัวมาก
feel ของ ขาดเล่นวิธีการเล่นเสียงของตัวเอง
วิธีการเล่นเสียงวิธีการเล่นจริตจริตใน
เล่นจริตจริต
จริตเขา
เสียง
จริต
ไม่ไม่ไม่นั่นจริตในเสียงเขาอะ
ใช่
อ่า
แล้วพอจริตในเสียงมันไม่มีเนี่ยจริตในตัวมันมีไหม
จริตในตัวเขาก็ทำได้ดีขึ้นนะคะคือทั้งทั้งทั้งคู่ก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ค่ะครูเอ่อครูเบลบอกว่าคู่นี้ก็น่าดู ค่ะ
โอเคแต่ทีนี้เพลงนี้เต้น
ครับ ก็ไม่น่าห่วงครับ
มีสเต็ปด้วย
มี step ครับ
คือพอมัน
เพราะว่าสองคนนี้
ค่อนข้างละเอียด
ใช่ก็
เรื่องเต้นโอเค
ได้เยอะขึ้น
เขาไม่ต้องกังวลอันนี้เขาก็เอาที่เหลือไปสื่อสาร
โอเคเลยเนาะไม่ไม่ห่วง
เหลือแค่เขาให้มีแรง carry เพลงให้รอด
แล้วเพลงนี้มีแดนเซอร์ด้วยใช่ไหมครับ
มี
มีครับ
อ่า
ค่ะ
ซึ่งถ้าถ้าเต้นวันนี้อาจจะแบบดูเฉยๆเพราะเรายังไม่รู้จนกว่ามันจะประกอบร่างของแดนเซอร์ทั้งหมด
ใช่ ใช่ค่ะต้องมีภาพประกอบ
โอเคนี้แม็กกับเอมล่ะครับใครก็ใครมันจะไปรู้ละคราวนี้ก็เป็นเพลงที่เต้นเต้นเนื้อร้องน้อยมาก
เป็น ครูบอย
ก็
แข็งไหมแม็ก
ก็คือ เนื่องจากน้องมัน balance ไม่ มันไม่เท่ากันอะแม็กมีน้อย
เอมก็เก่งเชียว
เอมีเยอะ
เออ
แต่ว่าเราก็ปรับตรงกลางก็คือใช้ภาพช่วยเหมือนกันก็คือใช้แดนเซอร์แต่เพียงแค่
ใช้แดนเซอร์ช่วย
น้องต้องสื่อสารกันให้รู้เรื่องในเพลงนี้
แต่แม็กเขาก็มีความเป็นตัวเองชัดไม่จำเป็นต้องเต้นเก่งก็ได้แต่ว่ามีภาพห่อ
ใช่ ถูกต้อง ก็คือเลือกใช้สำหรับแม็ก
แต่จริงๆพอตกแต่งแล้วอาจจะดูดีขึ้นนะเพราะแดนเซอร์จะช่วยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าดูดูเก๋วันนี้อาจจะดูงงๆนิดหน่อย
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ร้องนะครับ
คุณเดียดูแล้วเป็นไงมั่ง
ร้องจริงๆแล้วเป็นห่วงแม็กในเรื่องของท่อนเข้ามากกว่าค่ะเพราะว่าเขายังกังวลในท่อนเข้าต่อจากต่อจากเอมปุ๊บแล้วก็จะเข้าไม่ถูก
ท่อนเข้าหรือท่อนแรป
ท่อนเข้าค่ะท่อนเข้าใน
เหมือนอันนี้เกิดอะไร
อะไรอย่างเงี้
อ๋อ
สักอย่างที่เขารับ
ยใช่
อืม
ค่ะ
จะร้องเหมือนกับมาก่อนมาหลัง
แล้ว ใช่แต่ว่าวันนี้ก็ดีขึ้นค่ะดูรู้สึกว่าเข้าตรงจังหวะมากขึ้นแล้วก็เป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของภาษาร้องซึ่งมันเป็นเพลงที่เป็นการสื่อสารกันระหว่างสองคนคือเขายังไม่ค่อยไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเป็นธรรมชาติอะค่ะยังยังไม่เชิงที่เป็น monotone ทีเดียวแต่ว่าก็จะแข็งไปเหมือนไม่ไม่สื่อสารมาจากตัวเองจริงๆอะไรแบบนั้นค่ะ
เหมือนเหมือนไม่เข้าใจสิ่งที่ตัวเองพูดเนอะเหมือนนักแสดงที่พูดในสิ่งที่ตัวเองยังไม่เข้าใจเป็นไง
เมื่อวานนะคะครูเบลกับครูปรางลองให้ทำเหมือน improvise แบบโดยที่ไม่ต้องมีเพลงเลยอะซึ่งเขาเข้าใจมากให้เขาเหมือนแบบลองจีบกันเหมือนเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแล้ว ครูสองคนนี้แบบว่า
เขาก็จิกหมอนแบบ
กรีดกราร์ดกลับมาเล่า
ไอ้นี่กับกรีดกราด
พี่ง้อเนี่ยมันน่ารักมากเลยคู่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเปิดเพลงเข้าใช่ไหมเขาก็ต่อได้เลยนะคะคือผิวเขาก็มาเนาะ
อืม อืม แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องลองดูว่าพอเอามาประกอบร่างกันจริงๆตอนที่แบบว่าเราไม่ได้มีการแบบว่าบิ้วมาก่อนแล้วให้เปิดเพลงแล้วร้องเลยจะเข้าได้หรือเปล่าเหมือนหลายๆคู่ยังชอบมีปัญหากับตรงเนี้ยค่ะมันยังประกอบร่างได้ยากเนาะเนาะเหมือนแบบ
อืม
ความ
ประกอบ
อืม
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันยังไม่ชัดเจน
แบบหลายๆส่วน
ใช่
ใจยังไม่เป็นใจเดียวกันทีนี้มาต่อเพลงของมุกกระปูนเรื่องเพลงคิดมาก เป็นยังไงมุกเสียงก็แย่อยู่แล้วช่วงนี้แบบว่าใช้เสียงเยอะ
จริงๆเพลงนี้มุกมุกทำได้ดีค่ะ
ดีใช่ไหมครับเป็นยังไง
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีจริตแล้วก็คือมันท่าเขากับเสียงเขามันไปด้วยกันแต่คนที่เป็นปัญหาคือปูน
ปูน
เพราะว่าว่าปูนเหมือน เหมือนไม่ไม่รับรู้อะไรที่มุกทำอ่ะแบบว่าไม่ไปด้วยคือเขาพยายามจะแบบเหมือนเหมือนเขา
ปูนเขาเหมือนมีกรอบ pattern ของความว่าเพลงเพลงสนุกต้องทำ
บล็อก
ยิ้มแล้วก็ทำแน่แอะเท่านั้น
หน้ากลางๆคือเหมือนเด็กรู้งาน
ต้อง
เป็นเด็กรู้งานแต่รู้ผิดนะรู้ไม่ถูก
เด็กรู้งาน ใช่รู้ ใช่เบาๆก็เลยทำให้เขาไปพะวงกับการว่าเล่นหน้าเล่นตายังไงดีนะแต่ไม่ได้สื่อสารไม่ได้รับจากผู้เล่นนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเราจะสังเกตปูนดีๆค่ะปูนจะเป็นเหมือนแบบสมมุติพอส่ง สมมุตินี่เป็นเป็นเจ้ามุกใช่ไหมคะพอมุกส่งมาเนี่ยปูนเขาก็จะแบบ
อ่าอ่าอ่า
เล่นเล่นหูเล่นตาอะไรอย่างเงี้ยเล่นไงฮะแล้วพอเล่นเสร็จปูนเขาก็จะกลับมาอยู่กับตัวเอง
อ่า อ่า
อื
แต่ถามว่าเมื่อ
แล้วก็
ม
กี้มุกพูดอะไรรู้ไหม
กลับมา ไม่รู้
ไม่รู้
แต่เล่นของเราอะเราจะรู้เลยว่าจังหวะนี้เรามองมองแล้วก็กลับมามามาอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
คือถ้าในแง่ acting ตรงเนี้ย ตกเลยเพราะว่าเพราะว่าไม่รับไม่รับส่งกับกับ
ใช่ค่ะ
ไม่รับส่งอ๋อ
ผู้เล่นด้วยไม่รับส่งกับผู้เล่นด้วย
ก็ก็ก็มันมันมีประโยคนึงที่มุกร้องว่าอะไรนะรู้อะไรสักอย่างคือคือเขายังไม่ทันร้องเหมือนกับว่าเขาถามอย่างเงี้ยแต่ปูนปูนปูนแบบพยักหน้าไปก่อนนึกออกไหมคะนึกออกไหมคะคือยังไม่ทันถามแต่ว่า
เพราะมันเป็นจังหวะที่ฉันคิดว่าต้องต้องพยักพอดี
พยักหน้าไปแล้ว
นี่แหละ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดี
มันเป็นคือแบบทำไปก่อนที่เขาจะถามได้ยังไง
เซตมาก่อน
คือ
อืม
อ่า
เขาตั้งโปรแกรมเขา memory
เซตใช่ค่ะ
โปรแกรมมา
เอาไว้แล้วจึงว่าอย่างนี้พอกดปุ่มปั๊บมันก็ปุ๊บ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 คือใครจะมาทำอะไรเหมือนเราเซตไฟ
อ่า
อือฮึ
ถ้าเราอยู่ผิดจุดก็ผิดไปเลยไม่รู้ไม่สนใจละแล้วท่าเต้นอะไรครับมันมีท่าเต้นด้วยใช่ไหม
อืม
มีมีเป็นส่วนใหญ่
เหมือนเล่นกันมากกว่าว่าส่งอารมณ์อะค่ะปัญหาก็จะเหมือนเหมือนที่ครูเงาะได้พูดว่ามุกส่งอารมณ์ให้แต่ปูน
ไม่รับ
รับใช่ไม่รับแล้วบางทีคือ character ปูนพอแสดงออกเป็นตัวเองจะเด็กแล้วจะดูเด็กกว่ามุกเยอะมากเลยค่ะก็เลยบอกว่าให้ลดความเด็กลงนะลองนิ่งดูนิดนึงก็นิ่งเลยเกรงไปเลยก็คือเลยบอกว่าโอเค
มันเหมือนฝึกกับเพลงนี้มาโดยตลอด
ให้สนุกสนุกแต่ว่าไม่เอาความเด็กที่เขาเป็นเยอะเกินไปอะค่ะเพราะว่ามุก
มันเหมือนพอเขารับมาแล้วเขาติดกับอันนั้นนะเขาไม่มาเปลี่ยนเป็นตัวเขา
ไม่งั้นมุกจะดู โตกว่าเยอะมากค่ะ
คาดว่าจริงๆแล้วน่าจะติดมาแต่ชั้นประถม จริงๆนะเนาะเพราะว่ามันมันน่าจะติดอะคือพออันนี้แล้วมีคนชมว่ามันน่ารัก
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะ ก็คือก็คือก็คือพอชมว่าน่ารักปั๊บฉันก็มีความอย่างเงี้ยมันคือน่ารักโดยที่คือเด็กๆเนี่ยมันจะมีการสื่อสารลำบากอยู่แล้วมันจะเต้นน่ารักอย่างเดียวแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่พัฒนาตรงนี้ออกไปเนี่ยหรือไม่แกะกรอบอันนี้ออกมันจะแย่คือถ้าไม่เจออะไรที่เป็นผู้ใหญ่กว่านี้คือถ้าเขายังอยู่เนี่ยในวีคหน้าเนี่ยต้องเจอเพลงที่เป็นผู้ใหญ่มาก
คือเขา
มากชนิดที่ต้องมากชนิดที่ต้องแกะไอ้กรอบที่เป็นเด็กๆนี่หลุดออกไปเลย
คือเขาไม่ได้ณถึงวันนี้อย่างที่พี่จ๋าบอกคือเขาว่าก็เป็นมาตั้งแต่เด็กจริงๆค่ะคือหมายถึงว่าณถึงวันนี้เขาคงไม่ได้คิดแล้วแหละว่าเขากำลังจะทำให้น่ารักแต่มันเป็นภาวะ
ใช่
เป็นตัว
ไป
อัตโนมัติ
เขา
เอง
ไปแล้ว
ใช่
เป็นธรรมชาติของเขาไปแล้ว
ใช่แล้วพอบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้เขาก็จะหาตรงกลางไม่เจอเขาก็มีแต่สูงและศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมตรงกลางที่จะมาเป็นตัวเขา
อืม
มันเหมือนยังไม่ค่อยรู้จักตัวเองอ่ะ
เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องช่วยกันหาทางแก้ไขว่ายังไง
อืม
นะครับแล้วก็จักจั่นกับคิว